กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะพี่น้องจ๋า ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เรามาฟังคำเตือนก่อนนะจ๊ะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลงนะคะปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาสรุปแนวทางของเมื่อวานนะคะ ฮานอย สูตรมัดรวมสามนอยนะคะ แอดมินก็ให้เด่นไปที่แปดกับสองนะคะ แนวทางเข้านะคะ นอยเฉพาะกิจนะคะ พี่น้องจ๋า สามสี่นะคะ แอดมินเจาะไม่เข้านะคะ สามสี่หลุดไปนะคะ ตัววิ่งมานะคะ สาม ส่วนล่าง เก้าสอง นะคะ มานะคะ เก้าสองสองเก้า นะคะ มาตัวที่แอดมินเน้นให้นะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับเนาะพี่น้องจ๋า นอยพิเศษนะคะ เก้าศูนย์ นะคะ หลุดไปนะคะ ตัววิ่งศูนย์มานะคะ แอดมินก็เอาหกมาพี่น้อง ส่วนล่าง สามสอง นะคะ ดูสิเฉียดไปแต้มเดียวพี่น้อง เอา สามหนึ่ง มา เสียดายจริงๆเลย สองก็เจาะไม่เข้า ไม่งั้นก็มาตัวกลับเนาะพี่น้องจ๋า นอยปกตินะคะ หนึ่งหนึ่ง นะคะ ก็หลุดไปนะคะ ส่วน หนึ่งหก นะคะ ก็หลุดนะคะ มาตัววิ่งนะคะ หก นอย วี ไอ พี หนึ่งหนึ่ง นะคะ หลุดไปนะคะ ส่วนล่าง สองศูนย์ นะคะ มาตัวตรงนะคะ พี่น้องตัวนี้ มาตัวตรงๆนะคะ สรุปก็คือเข้ามาสองนอยนะคะ พี่น้องจ๋า นอยเฉพาะกิจมาล่าง ส่วนนอย วี ไอ พี ก็เข้าล่างนะคะ โอเคนะคะ วาวหลายยายห่างเนาะพี่น้องจ๋า เรามารับชมของวันนี้กันเลยจ้า วันที่ ยี่สิบสาม เดือนแปด ปี หกสี่ นะคะ ฮานอยสูตร มัดรวมสามนอยนะคะ วันนี้นะคะ แอดมินจะให้วิ่งนะคะ ก็จะมี เจ็ด สอง แปด สาม นะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะ ส่วนชุดเด่นของเราก็จะมี หก กับ ห้า นะคะ พี่น้องจ๋า เรามาเจาะ หก กันนะคะ ก็จะมี หก หนึ่ง นะคะ หก สามนะคะ แล้วก็จะเป็นหก ศูนย์นะคะ ส่วนเด่นห้าก็จะมี ห้า ศูนย์นะคะ ห้า สาม ห้า ห้านะคะแอดมินพยายามเขียนห้าให้ดีที่สุดเนาะพี่น้องจ๋า จะได้ไม่เหมือนเลขศูนย์นะคะ ส่วนชุดการนะคะก็จะมี ห้า สองนะคะ สี่ สาม หนึ่ง หนึ่ง เก้า ห้า หรือห้า เก้านะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะตัวที่แอดมินเน้นให้นะคะก็จะเป็นห้า ห้านะคะ แล้วก็ หก หนึ่ง สี่ สามนะคะ แล้วก็จะเป็น ห้า สามนะคะตัวที่แอดมินแอดมินเน้นให้นะคะตัวที่แอดมินชอบนะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะไปกลับทุกครั้งนะจ๊ะพี่น้องจ๋าสำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะกราบสวัสดีจ้า